โอเคครับผมเนื่องจากว่า เจ ที บี เนี่ยค่อนข้างที่จะแรงน้อยนะครับผอมแห้ง ก็เลยต้องเอาแคทมาขุดช่วยอ่ะขุดช่วยอ่ะเดี๋ยวเอาแคทเลยนะครับเดี๋ยววิดีโอนี้จะเอาแคทนะครับผม ไปท่านผู้ชม โอเคแรงผอมแห้งแรงน้อยเออ โอ้โหโคตรแบบดึงแบบ แอดแอดไปมาเลยอ่ะโอ้โหเหมือนทำเล่นอ่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็เลยจะต้องเอาพี่ใหญ่แคท สามสี่เก้า เอฟ นะครับผมคันค่อนค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะครับผมไป นี่เรากำลังจะขับรถขุดขนาดอ่า ห้าสิบตันนะครับผม นี่ มาดูกันว่าแรงเขาจะมหาศาลขนาดไหนครับเดี๋ยวไปติดตามได้เลยครับ แหมเสียงแต่ก็กินขาดแล้วเสียงแต่ก็กินขาดแล้วท่านผู้ชม มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับโอเคโอ้โหเดินเข้าทางนี้ไม่น่าจะได้อะเนาะ เดินเข้าได้หรือเปล่าไม่น่าได้นะช่องนี้ไม่น่าได้นะ อือข้างหลังมันก็ติด โอเค ช่องนี้น่าจะได้ครับผม ปึ๊บอ่ะ ว่ากันไปครับทุกคนครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแคทจะแรงเยอะขนาดไหนครับทุกคนครับ โอ้โหมาแล้วมาแล้วโอ้โหแคทที่เฟืองตัวเดินไม่หมุนนะครับผมโอ้โหสุดยอด เกมสองพันยี่สิบสองนะครับเฟืองตัวเดินไม่หมุนนะครับผม ไม่หมุนมาตั้งแต่ภาคแรกยันภาคนี้ครับผม เยี่ยมจริงๆครับ อ่ะลองดูกันนะครับเออบุ้งกี่แรกเป็นไงโอ้โหชิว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 อืดโอ้โหแป๊บเดียวเต็มบุ้งกี่อ่ะ เฮ้ยโอ้โหดูฟันเขาดิแบบใหญ่มากไอ้บุ้งกี่เขาอ่ะใหญ่มาก โอ้โหดูอ่ะแป๊บเดียว แทบไม่ออกแรงเลยนะครับผม แทบไม่ได้ออกแรงเลยอ่ะ โอ้โหโหดเกิน โหดไปโอ้โหดูดิ โหดชิบหาย ไปแล้วถอยครับผม อืดโอ้โห เฮ้ยไม่ต้องออกแรงเลยเนี่ย ดึงมาธรรมดาเนี่ยอืดเนี่ยโอ้แต่มีต้านนิดนึงนะครับผม มีต้านนิดหน่อย มีต้านนิดเล็กน้อยถึงปานกลางเอ้ยชนชน ลืมไป ชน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 ลืมไปนะครับผม อืดอ่าขุดแบบนี้ละกันเนาะ อ่า ขุดแบบนี้ละกัน นี่ โอ้จบแล้ว โอเคครับผมลองสุดท้ายครับก็จะจบ งานนี้ไปด้วยดีนะครับผมแม่สุดยอดเลยครับผม อืดอ่ะเอาวางไว้ฝั่งนี้ มุกกี้แรกคือแบบ ก็รู้สึกว่ามันต้านอยู่นะแต่ว่ามันก็รถคือรถมันแรงอะเนาะ แรงรถรถแรงมันเยอะนะครับผม อืม แรงมันเยอะเนี่ยว่าไป อ่าเห็นไหมแป๊บเดียวแม่งได้ถอยได้ถอยเลยอ่ะ โอ้โหถ้าเอาคันนี้ขุดตั้งแต่แรกนะวิดีโอเดียวจบเลยครับผม สองร่องไม่ถึงสิบนาที แป๊บเดียวเลยอ่ะท่านผู้ชมโคตรเร็วอ่ะ อืดอ่ะเนี่ยแป๊บเดียวเลยนะ เสร็จอย่างเร็วอ่ะเออดูดิ เสร็จแล้ว โอ้ เอ้ย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเขาให้ทำอะไร ปั๊บอ่ะจบแล้วครับผม เขาบอกว่าให้เราเอารถออกนะครับท่านผู้ชมอ่ะเอาแคทออกด้วยโอเค เขาบอกให้เราเอารถออกนะครับเราก็ต้องเดินรถออกให้เขานะครับผม เฮ้ยเอาของออกด้วยเหรอโอ้โห โอเคเอาของออกด้วยว่ะ อ่าเดี๋ยวเอาคันนี้ออกด้วย โอเคครับผม ออกไปออกไป แล้วก็ เจ ซี บี เดี๋ยว เจ ซี บี ผมขับคันไหนอยู่วะเนี่ย โอเคคันที่สอง ไปเอาของออกนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปเอาของออกกันเลย อือเดินไปได้ปะเนี่ย ปึ๊บหมุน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 นี่ ปึ๊บอ่ะเดินไปเดินไปเดินไปเอาของออกนะครับแล้วก็เอารถออกด้วย โอเค เฮ้ยทำไมเปลี่ยนมุมกล้องไม่ได้วะเนี่ย โอ้โหกดเปลี่ยนมุมกล้องไม่ได้ผมกดเป็นร้อยรอบแล้วเนี่ย มึนชิบหายเลย คืออ่าเอาของออกนะครับผม ฟ้าบ เป็นยังไง เทปูนครับผมโอ้โห ตาม step ครับท่านผู้ชมครับ ตาม step ชาวไทยนะครับผม มารถเทปูนพร้อม เราจะไปจอดตรงไหนวะที่มันแบบว่าเทตั้งแต่ เทตั้งแต่ต้น ตั้งแต่ต้นจนจบเลยอ่ะเอออ่าตรงนี้ละกัน ไม่รู้จะกางได้หรือเปล่านะ โอเค มา ได้ไหมโอเคได้อย่างนี้ก็สวยดิ มาเทตั้งแต่โอ้โหนี่ไงเขาจะติดตั้งโซลาร์เซลล์นี่ไงเขาวางฐานไว้แล้วเนี่ย วางฐานรากไว้เรียบร้อยแล้วนี่ไง ซี เอาละ โอเคท่านผู้ชมอย่างนี้เลย อ่ะเปิดอันนี้ก่อนนะครับ เปิดให้มันไหลลงตูดก่อนแล้วก็ให้มันไหลท่อ โอเค วางลงไป ถ้ามันไม่ถึงเราก็ยืดออกไปอีกได้นะครับผมสามารถยืดออกไปอีกได้โคตรดี คือโลกปูนคันนี้ผมไม่มีที่ติเลยนะท่านผู้ชมโคตรดีนะครับผม ดีมากๆเลยไม่มีที่ติเลยอ่ะ อ่า ดีจริงดีจริงอันนี้ดีจริง ป๊าบเอาละ อันนี้น่าจะเป็นการเทคานหรือเปล่า น่าจะใช่นะ น่าจะเป็นการเทคานหรือเปล่าวะ โอเค นี่เลยนี่เลย เก้าสิบเก้าหนึ่งร้อยโอ้นี่ก็เก้าเก้าเหมือนกันนี่มา เทไปเลย อ๋อแล้วมึงปิดทำไมล่ะเฮ้ยเปิดดิ เอานี่ก็หนึ่งร้อย เอาเฮ้ยบอกให้เราเอารถออกอีกก็โธ่ เดี๋ยวดิเทปูนเสร็จก่อนดิค่อยเอารถออก เทยังไม่เสร็จจะเอาออกได้ไงนะปะโถ เทไป อ่าเดี๋ยวพอเทฝั่งนี้หน่อย อืดอ่ะ อุ้ยขึ้นโคตรเร็วอ่ะ อ่ะ โอเคเออ อืดโอเคยืดออกไป อืดเอาละนี่เลยเทไปเลย เก้าเก้าหนึ่งร้อยโอเคหนึ่งร้อยละ อันนี้ด้วย จะได้ร้อย ปั๊บ ปึ๊บ เรียบร้อยมา ออกกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูนะว่าจะเป็นยังไง ปั๊บหนึ่งปั๊บสองถมดินเรียบร้อยเอาไปแก้เชือกนะครับผมทีนี้ อืมเนี่ยมันมันถมมันถมให้เราเองเลยอ่ะ ซึ่งถ้าเป็นภาคสามอ่ะเอ่อมันจะ โอ้โหผมยกขึ้นเองเลยนะ ถ้าเป็นภาคสามเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย โหรถรถรถขุดจะเดินเข้ามาได้หรือเปล่าวะท่านผู้ชม รถขุดจะเดินเข้ามาได้หรือเปล่าวะน่าจะได้เนาะ เจ ซี บี นะ แต่เข้ามาจะสวิงได้หรือเปล่าแค่นั้นเองอันนี้ทะลุปะเนี่ย โอ้นี่ไม่ทะลุด้วย โอ้โห วางกี่แผ่นวะเนี่ยท่านผู้ชม เยอะนะเยอะนะทำไมทำไมมันแผ่นใหญ่จังวะ เนาะ อันนี้หกแผ่นนะครับอันแรกแผงแรกหกแผ่นโอเคเดี๋ยวเราเอา เจ ซี บี มาวางในวิดีโอหน้าแล้วกันนะ เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับโอ้โหน่าจะทำเต็มนี่เลยอ่ะเนาะโอ้โหเยอะเยอะ น่าจะแบบขุดแล้วก็เทขุดแล้วก็ขุดแล้วก็วางขุดแล้วก็วางทำสลับกันไปอยู่งี้นะ โอ้ใช่จริงๆด้วยโอ้โห อ๋อทำทำสองครั้งโอเคแล้วก็บด แล้วก็เทปูนโอเคครับผมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าแล้วกันนะครับผม อ่าเอ้ยเวลายังไม่หมด โอเคเฮ้ย แหมเราจะเดินเข้ามาได้หรือเปล่าวะ โอ้โหไอ้นี่ก็ขวางทางเนี่ยเราจะเดินเข้ามาได้หรือเปล่าเนี่ย มันติดไอ้ตรงนี้ดิ ผมจะเดินเข้ามายังไงวะ ทุกคน อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปดูกันก็ได้ ลองเดินไปดูก่อนอ่ะ ปึ๊บอ่านี่ดูดูแท็กเวลาเดินเนี่ยเห็นไหม นี่ อ่าดูดูดูแท็กดูแท็กเวลาเดินนะครับผม เห็นไหมเห็นแท็กไหมเนี่ยอ่าน่าจะเห็นกันอยู่เนาะ นี่ครับเวลามันเดินก็จะเดินแบบนี้เลย <laughs> มันก็ต้องเดินแบบนี้ดิใช่ไหม อ่า ฟืบ เนี่ยมันจะเดินเข้าไปได้หรือเปล่าวะเพราะว่าเราต้องเอารถขุดไปยกนะเนี่ย ปึ๊บอ่ะ ได้ปะท่านผู้ชม เฮ้ยได้นะ ได้ปะเนี่ย <laughs> ได้ แต่ว่าจะสวิงยากมากนะครับผมเฮ้ยได้เดินได้เดินได้ สวิงได้ปะ ไม่ได้ว่ะไอ้บ้าเอ้ยติดว่ะ อ๋อมันก็มีเหลี่ยมสวิงอยู่นี่ไงมีเหลี่ยมสวิงอยู่เออ มีเหลี่ยมสวิงปะ นี่ไงมีเหลี่ยมสวิงนิดนึง มีเหลี่ยมสวิงอยู่นี่ไง เออนี่โอ้โห แต่ว่ามันก็จะมีข้อจำกัดนิดหน่อยโอเคก็ยังได้ก็ยังดี นะครับผม ก็ยังดีก็เข้ามาไม่ได้อะเนาะโอเคครับผมเจอกันใหม่ครับทุกคนครับ สวัสดีครับเดี๋ยวเรามาวางเอ่อ แผงโซลาร์เซลล์กันเนาะนะครับผม โอเคครับเจอกันครับผม